เอาละอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องราวที่เราเปิดใจพี่แจ๊ดพี่แจงใช่ไหมล่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็คือจับได้แล้วคนคนนี้
บูนะบูเป็นน้องชายของแจงแล้วมีเรื่องมีราวข่มขู่กันเยอะแยะและสำคัญไปขโมยของที่บ้านแล้วเอาของที่แจ๊ดรักมากและสะสมไปขายวนเวียนบอกว่าโอ้บอกเลยว่างานนี้ตำรวจตามจับโดยการขอร้องจากแจ๊สแจงล่าสุดจับได้แล้วอยู่ใกล้ๆตะเข็บชายแดนเพื่อจะข้ามไปด้วย
เท้าอะ อู้ อุ๊ยตาย
จริงๆไม่ทันแล้วปรากฏว่าเราไปเจอแจ๊สแจงให้เล่าเรื่องนี้เนาะ
คือช้าไปก้าวเดียวไม่ทันเลยนะแม่ ได้เลยค่ะ
เชิญครับ
ก็โล่งขึ้นเยอะพอสมควรค่ะ แต่ก็ ต้องคอยปรับอารมณ์ของตัวเอง ดีใจเสียใจอยู่ในโหมดเดียวกัน เพราะว่าเราเป็นคนกลางแจ้ง เรามีตารางคิว ตารางงาน เพราะนั้นข้อแรกที่เราจะห่วงคือสามี ข้อสองที่เราจะห่วงคือลูก ค่อยมาเป็นเรา คือสุดท้ายอะครอบครัวเราคือที่หนึ่งมาก่อนแหละ จุกอยู่ในอกอยู่อย่างนั้นเลย เอาจริงๆนะจังทำหนักจนแจ๊ดอะเครียดไปด้วย แล้วกว่าจะออกไปก็คือต้องคอยเช็คตลอดลูกเลิกเรียนแล้วถึงหรือยัง ถึงคอนโดถึงบ้านหรือยัง ปล่อยชิลแล้วค่ะ อยู่กับความเป็นจริง เขาก็ต้องออกมาอยู่แล้วอะการถูกขังมันไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องขังตลอดชีวิตถูกไหม
ก็ตามนั้นแหละก็ยังไงก็ยัง
อ่ะแต่แต่เขาบอกนะว่าออกมาแล้วจะไม่ยุ่งกับเราแล้ว
ก็ดี ขอบคุณก็ตัดขาดไปเลยค่ะ
ถ้าหลังจากนี้เขาออกออกเขาออกมาอย่างเงี้ยมาขอความช่วยเหลืออีกพอแล้ว
ไม่ไม่ไหวแล้ว
ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยอ่ะแต่เขารู้ไงว่าเขาต้องเล่นกับแจงเป็นไงคือเขาเก่งกับผู้หญิงอยู่แล้วเขาไม่ค่อยเก่งกับผู้ชายสงสัยอะไรถามพวกผมได้เลยนะพวกผมไม่มีเวลามาโกหกใครความจริงอะมันคือความจริงจะใช้คำว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราก็พูดได้ แต่ความเป็นห่วงเมีย เรามีเต็มร้อยบางอย่างถ้าเราตัดสินใจเมียเราจะลำบากใจแต่ตอนนี้ป่องป่องตรงผมสองคนอ่ะไม่อยากไปโรงพักไม่อยากเจอหน้ามันเพราะผมเสียเวลาจับได้แล้วมึงก็ไปตามนั้นคือตอนนี้มึงรับผิดชอบของสิ่งที่มึงทำก่อนผมไม่ได้กลัวเขาเลยนะเขาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ผมควรกลัวไงนึกออกไหม
เขาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ผมต้องกลัวถูกต้องแล้วค่ะในเรื่องราวประเทศไทยบ้านเมืองเรามีตำรวจมีเจ้าหน้าที่เพราะฉะนั้นใครทำผิดก็ว่าไปตามนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกรรมเกิดจากการกระทำ
อืม ค่ะ อุ๊ยใช่
ก็รับผิดชอบในสิ่งที่เราทำเองละกัน